เข้าสู่ช่วงกับข้าวพนักงานกันค่ะทุกคนเมนูวันนี้ก็จะไก่ทอดส้มตำค่ะปรุงไก่ทอดด้วยน้ำปลาค่ะรสดีค่ะแล้วก็ซอสฝาเขียวค่ะจากนั้นก็ใส่พริกไทยลงไปค่ะแล้วก็ผงนัวนะก็น้ำตาลทรายค่ะจากนั้นก็หมักให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะแล้วค่อยเติมแป้งลงไปค่ะแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันดีค่ะแล้วก็เอาลงทอดได้เลยไก่ที่ใช้ก็ใช้เป็นส่วนสะโพกค่ะเอามาสับแบ่งครึ่งทั้งหมดก็20กิโลเลยค่ะทุกคน 20กิโลเนี่ยเราต้องทอดกัน
เม นะ ไก่ ค่ะ 20
4-5 รอบเลยนะทุกคนสูตรหมักไก่อันนี้ก็คืออร่อยมากค่ะเป็นสูตรหมักไก่ทอดน้ำปลาของร้านเหมยเองที่เรารอไก่ทอดเราก็จะมาตำส้มตำกันค่ะทุกคนมีเส้นหมี่ด้วยค่ะเหมยก็เอาเส้นหมี่ไปลวกคลุกกระเทียมเจียวน้ำมันค่ะบอกเลยเมนูวันนี้อร่อยแน่นอนเป็นเมนูที่พนักงานเหมยชอบค่ะเป็นเมนูที่เหมยทำบ่อยที่สุดและส้มตำเนี่ยมาเรื่องส้มตำของเราบ้างค่ะก็จะเอาพริกกระเทียมปลาตำค่ะแล้วก็ใส่พริกแห้งลงไปด้วยค่ะทุกคนตามด้วยมะเขือเทศจ้าใส่เข้าไปเยอะๆมันจะได้นัวๆค่ะก็มะนาวค่ะใส่ลงไปประมาณ6ลูกค่ะทุกคนจากนั้นก็ถั่วฝักยาวจ้าก็ปูค่ะใส่ลงไปเลยทุกคนต่อให้ตำให้พนักงานกินเหมยก็ไม่ห่วงเครื่องนะทุกคนตำให้ทุกอย่างมันนัวๆให้มันมีน้ำให้มันมีความหอมค่ะแล้วเหมยก็ค่อยมาปรุงด้วยน้ำปลาร้าคุณเหมยค่ะทั้งหมด3ขวดเลยปลาร้าเหมยขวดใหญ่นะทุกคนขวดละ95
ระหว่าง คน ก็เป็น ค่ะ และ น้ำ
บาทใครอยากได้ก็ไปกดเอาในแอปส้มนะเดี๋ยวเหมยทิ้งลิงก์ไว้ให้ค่ะขวดนึงอะตำได้20กว่าครกเลยนะเพราะว่ามันเข้มข้นมากค่ะทุกคนพอใส่น้ำปลาร้าไปแล้วก็ใส่น้ำเชื่อมตามลงไปค่ะแล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวอีกนิดนึงค่ะทุกคนเพิ่มกลิ่นด้วยผักชีฝรั่งค่ะแค่นี้ก็เสร็จสิ้นแล้วค่ะทุกคนเหมยก็จะมายั่วให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะและก็จะให้หญิงแกร่งของเหมยเทลงกะละมังค่ะทุกคนไก่ทอดก็เสร็จแล้วค่ะทุกคนมาพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้าจะจัดใส่จานให้แบบนี้ค่ะไก่ทอดคนละ1ชิ้นค่ะแล้วก็เส้นหมี่ค่ะแล้วก็ราดด้วยน้ำส้มตำแซ่บๆแบบนี้เลยจ้าหมี่นะเหมยจะคลุกกระเทียมเจียวด้วยแล้วก็ใส่น้ำมันงาด้วยโคตรอร่อยค่ะทุกคนพนักงานที่พักกลางวันรอบแรกก็บ่าย
ค่ะ ค่ะ เส้นหมี่
2ค่ะเหมยก็จัดเตรียมไว้ประมาณ40จานก่อนค่ะใครพักกลางวันมาก็มาตักน้ำส้มตำราดแบบนี้ได้เลยค่ะคนละ1จานใครอยากกินข้าวด้วยก็ไปตักข้าวเอาในหม้อได้เลยค่ะเพราะข้าวหอมมะลิอย่างดีเลยงานรอบแรกก็จกส้มตำกันใหญ่เลยค่ะบอกเลยแซ่บมากทุกคนดูดิ